หมดตัวก็ยังไปได้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> เป็นทางการไปไหมอ่ะสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเวนดี้จะมา Unboxing นะคะเมาส์ของ Logitech นะคะ MX Master 3 3S นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Logitech เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปก่อนของ Wendy นะคะ Wendy เคย Unboxing ของLogitech ไปแล้วนะคะ MX Master 3 นะคะตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวเก่านะคะ ส่วนวันนี้ที่เราจะมาแกะกล่องก็คือ MX Master 3S ก็คือตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูกันซิว่าตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ยตัว 3 กับ 3S เนี่ยมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อกี้ได้ดู Unboxing ไปแล้วใช่ไหมอ่ะ อันนี้นะคะก็คืออันที่เวนดี้ Unboxing ก็คือสีของเขา เขาเรียกว่ามันก็ไม่ขาวนะคะ ตัวเนี้ยออกจะเป็นสีเทาซีดนะคะอ่ะ เหมือนจะขาวใช่ไหม แต่ไม่ขาวนะ อ่ะ มาดูความแตกต่างกันนะคะ ระหว่าง MX3 เฉยๆ กับ MX3S นะคะ ก็คือตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นเสียงคลิกของเมาส์นะคะ มาฟังกันนะคะ อันนี้ MX3 เฉยๆ รุ่นเก่านะคะ จะมีเสียงคลิกนะคะอ่ะ มาฟังตัวนี้บ้าง เสียงคลิกนี่คือแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ ก็คือลดลงมา 90% เลยนะคะ จากตัวรุ่นเก่า แต่ก่อนนะคะ ตอนที่ Wendy Unboxing ตัว MX3 นะคะ ก็มีคนมาถามเหมือนกันนะคะ ว่าเมาส์ Logitech รุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงเลย แต่ทำไมยังมีเสียงคลิก เสียงคลิกนี่ค่อนข้างดังเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเขาก็ออกใหม่แล้วนะคะ เป็นเสียงแบบเงียบเลยก็ว่าได้นะคะ อ่ะ ก็ใครที่สนใจก็มาดูตัวนี้เมาส์เงียบแล้ว ข้อที่2นะคะ สิ่งที่แตกต่างระหว่างตัวใหม่กับตัวเก่านะคะ ก็คือค่า PDI นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือตัวเซ็นเซอร์ PDI ของตัวเก่านะคะ ตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ 4,000 PDI นะคะ ส่วนตัวใหม่นะคะจะอยู่ที่ 8K นะคะ 8,000 PDI เลยนะคะ ก็คือมีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่นะคะ ปุ่มเปิดปิดเหมือนเดิมนะคะ ค่า PDI เปลี่ยนไปนะคะ จาก 4,000 ไปเป็น 8,000 นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เชื่อมต่อได้ 3 เครื่องเช่นเคยนะคะ 3 เครื่องเหมือนเดิมเลย ปุ่มตรงนี้นะคะ ปรับได้ 2 แบบนะคะ ก็คือแบบแรกก็คือเลื่อนแบบเลื่อนปรื๊ดเลยนะคะ อีกแบบหนึ่งก็เลื่อนหยุดเลื่อนหยุดนะคะอ่ะอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าชอบใช้แบบไหนนะคะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ ข้อสุดท้ายของเรานะคะเวนดี้ว่าน่าจะเป็นที่สีของเขานะ คือตัว MX3 เฉยๆเนี่ยมีแค่สีดำนะคะ ส่วน MX3S เนี่ยจะมีสีเทาซีดนะคะกับอีกอันหนึ่งก็คือสีดำนะคะ มีเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือสิ่งที่แตกต่างกันไปนะคะ ระหว่าง MX3 กับ MX3S นะคะ 3 ข้อด้วยกัน งั้นเดี๋ยวเวนดี้จะไปลองทดลองใช้งานให้ดูดีกว่านะคะ ดูซิ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวเวนดี้จะลอง test กับกระจกนะคะ แล้วก็หนังสือนะ พวกหนังสือที่เป็นแบบปกมันๆนะคะ ปกติถ้าเกิดว่าเราใช้เมาส์เนี่ย มันจะสะท้อนกลับมาใช่ไหม เลื่อนจะไม่ค่อยไปใช่ไหมคะอ่ะลองดูนะว่าความแม่นยำมากยิ่งขึ้นจริงหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวเวนดี้จะลอง test เมาส์ตัวนี้นะคะ กับแผ่นปูโต๊ะนะคะ ชิ้นแรกของเรานะคะ แผ่นปูโต๊ะ ดูสิจะเลื่อนได้แบบคล่องหรือเปล่า อันนี้นะคะก็คือแผ่นปูโต๊ะของเวนดี้นะคะอ่ะ test กัน ว้าว ลื่นมากๆเลยนะคะ คล่องมาก นี่เวนดี้คลิกเมาส์แล้วนะคะ นุ่มมากๆเลยนะคะ เขาให้ความรู้สึกตอนที่เราคลิกเมาส์ลงไปเนี่ย ให้ความรู้สึกนุ่มและเงียบมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเวนดี้จะลอง test กับตัวที่2นะคะ เป็นสมุดนะคะ ปื๊ดปื๊ดเลยนะคะ คล่องมากเลย ลื่นไหลดีมากเลยนะคะ คล่องเลย ไม่มีติดขัดอะไรทั้งสิ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลอง test อันที่ 3 นะคะ เป็นสมุดโน้ตนะคะ ปกก็จะแบบเงาๆเลย อ่ะ ลอง test ดูค่ะ ก็ยังลื่นไหลได้ดีนะคะ สมุดโน้ตหน้าปกมันๆเลยอันเนี้ย โอเค เดี๋ยวมา test ตัวหน้าจอนะคะ ตัวหน้าจอโทรศัพท์ดูซิว่าจะสะท้อนกลับหรือเปล่า ไม่มีสะท้อนกลับ <laughs> ใช้ได้ดีเหมือนเดิมเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ 8K 8000 PDI เลยนะคะ ขนาดแบบว่าเป็นกระจกนะคะ ก็ยังใช้งานได้ดี อ่ะ เวนดี้ขอเปลี่ยนบ้างนะคะ เป็นตัวนี้แล้วกัน เป็นผ้านะคะ เป็นเสื้อของเวนดี้เอง อ่ะ ลองดูนะ ใช้ได้นะ บนผ้าก็ยังใช้ได้นะคะ <laughs> สุดยอดไปเลยนะเนี่ย โอเค บนตัวล่ะ บนตัวก็ยังไปได้ <laughs> บนผิวคนก็ยังไปได้นะคะ บนอากาศไม่ได้ <laughs> บนอากาศไม่ได้ เวนดี้ลองทดลองไปประมาณ 5 อย่างนะคะ คือใช้ได้หมดเลยทุกอันนะคะ ยกเว้นอากาศนะ ใช้ไม่ได้ <laughs> อ่ะ เมาส์ตัวนี้นะคะ MX3S นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของ Logitech จริงๆเนี่ย เมาส์ของ Logitech นะคะ ใช้ค่อนข้างดีมากๆ ซึ่งตัวเก่าของ Wendy นะคะ ตัวนี้ Wendy ใช้มาตั้งแต่เริ่มทำ channel แรกๆนะคะ ก็ประมาณ 2 ปีกว่าๆแล้วนะคะ ก็ยังตอนนี้ก็ยังใช้ดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าต้องทำงานเกี่ยวกับตัดต่อนะคะ เป็นหลักใช้เมาส์เป็นหลักเลยนะคะ เวนดี้ว่าตัวนี้ดีมากๆเลย ก็คือ 2 รุ่นนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็อันนี้นะคะไว้รองตรงข้อมือนะคะ ไม่ให้ปวด คือถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้อย่างเดียวแต่ไม่มีตัวรองเนี่ยเวนดี้ก็ปวดตรงนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนเราวางมือใช่ไหม แล้วก็ ไปกดทับกับตัวโต๊ะนะคะทำให้ปวดตรงนี้ ก็ถ้าเกิดว่าเรามีเสริมตัวนี้เข้ามาใช่ไหมคะ ก็ สบายมือเลยนะคะ โอเค วันนี้นะคะ MX Master 3S ของ Wendy นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณคนดูมาก ๆ เลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ คลิป Unboxing แล้วก็ Test ดูนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับ หรือว่าสงสัยนะคะ เกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยว Wendy จะเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้นะคะ แล้วก็ ไว้เราเจอกันอีกที่คลิปถัดไปแล้วกันนะคะ ส่วนวันนี้
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ